สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเด่น NBA นะครับ วันนี้มาแปลกหน่อยเพราะว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อกำพล หลายคนเรียกว่าแอดมิน ช่วงนี้ก็ทำคลิปอาจจะเรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ก็ได้ ก็เลยจะเพี้ยนๆออกมาหน่อย ชีวิตเป็นยูทูบเบอร์บางทีมันก็ดีนะ รายได้ก็โอเค แต่บางทีมันก็โง่ๆตื้นๆตันๆคิดอะไรไม่ออก คลิปออกช้าโดนคนดูด่า มีทั้งช่วงดีและไม่ดี นี่แหละครับชีวิต
อันนี้นะโอ้โหบอกเลยครับว่าด่าแบบว่าแม่เย็ดแม่เย็ดต้องมารอดูนะครับว่าเป็นยังไงกันเดี๋ยวผมไปเรียกแท็กซี่ก่อน
งงแล้วสิว่าคลิปนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ เอาเป็นว่าช่วงนี้ผมคิดงานไม่ออกก็เลยตัดสินใจไปเที่ยวขอนแก่น ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบการเดินทางเพราะรู้สึกว่ามันเสียเวลา ก็เลยปิ๊งไอเดียประมาณว่าเดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยก็ทำงานรายงานข่าว NBA ไปด้วย จนสุดท้ายก็รู้แล้วแหละว่าแม่งไม่ work
เนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องเลยสิครับ เพราะคำพูดที่เขาใช้เนี่ยค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียว ประมาณว่าแบบสาบานได้เลยกูทำแน่ๆกูไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย
โทษทีถ่ายคลิปต่อไม่ไหวหายใจไม่ออกเหม็นเกินแถมคนที่นั่งข้างๆเนี่ยก็ได้ยินเสียงเราด้วยหันออกมาจากห้องน้ำเนี่ยโอ้โหมองหน้าเลยทีเดียว ก็เลยโอเคกูเดินทางไปไม่คิดเหี้ยอะไรเลยก็ได้ ไม่คิดหาอะไรล่ะ ตี 3:30แล้วเนี่ยยังนอนไม่หลับเลย ผมมาถึงขอนแก่นตอน ตี 5:30ยืนกินแซนด์วิชด้วยความเท่อยู่กลางบขส.พอรู้ตัวอีกทีก็อยู่หน้าบ้านรุ่นพี่ที่ชื่อกวางละ พี่กวางเป็นพี่ที่ผมสนิทมากคนหนึ่ง แกเป็นเจ้าของร้านเสื้อ Triple Double แล้วถ้าถามว่าสนิทมากแค่ไหนแล้วก็ดูในคลิปนี้เอาแล้วกัน
What the fuck, where you go? Where you go, man? Pick me up. I can pick you up.
ตอนนั้นแม่งเมาเหี้ย
Hey, come on, man.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปกติกูไม่ได้เป็นคนขี้เมาอย่างนี้นะเว้ยตอนนั้นเรียนจะจบแล้วเลยทำอย่างนี้ได้
Come on, man. Say something. Say something.
เสียงคนพูดนั่นแหละรุ่นพี่ผมที่ชื่อกวาง เดี๋ยวแล้วกูเอาไงกับชีวิตเนี่ย พี่กวางแม่งก็นอนไม่ได้สนใจกูเลย แล้วก็บอกจะมารับ ถือของมาตั้งนานเอาไงดีวะเนี่ยชีวิต ตรงหน้าผมตอนนั้นน่ะมีรัชนีหอพักอยู่ ลุยแม่งเลยไหมล่ะ หรือจะเป็นโรงแรมยูอินที่อยู่ข้างหลัง เชี่ย ง่วงก็ง่วงหิวก็หิวหาอะไรกินก่อนดีกว่า เฮ้ยเจ๊น้อยปกติเจ๊ไม่เคยทำผมผิดหวังนะ แต่นี่ตี 5เปิดก็เฮียแล้ว ผมยืนเคว้งคว้างไร้จุดหมายเหมือนเพลงของพี่โดมอยู่หน้าร้านแซบนัวอยู่ประมาณ15นาที ก่อนที่จะรู้ตัวว่าแม่งมีเซเว่นอยู่ใกล้ๆเฮ้ยแต่ว่ารุ่นใหญ่อย่างเรามันต้องนี่หมูปิ้งสไตล์อีสานโคตรแซ่บ
เอา5 ไม้ครับ
ผมตัดสินใจซื้อหมูปิ้งมา5ไม้หวังว่าจะกินให้อิ่ม แต่เฮียนี่ก็จ้องอยู่ได้ กูไม่ให้มึงหรอก คุณดูสายตามันดิอ้อนวอนชิบหาย แต่พอรู้ตัวว่าผมไม่ให้กินหมูปิ้งเท่านั้นแหละแม่งก็เผลอหลับด้วยฤทธิ์กาว แต่สุดท้ายผมก็ให้มันกินนะไม่ใช่ว่าใจบุญหรอก หมูปิ้งแม่งเสือกไม่อร่อย มีแต่ข้าวเหนียวนี่แหละที่พอเป็นความหวังให้เราได้ ไหนลองชิมดูสิ เหี้ยหนักกว่าหมูปิ้งอีก ขนาดไม้ยังไม่แดกอ่ะ ผ่านไปอีก15 นาทีฟ้าเริ่มสว่างแล้ว หมาก็ยังคงไม่กินข้าวเหนียวต่อไป แล้วพอมันรู้ว่าหมูปิ้งเราหมดแล้วไอ้เหี้ยมันหายไปเลย สันดานหมา ผมกลับมายืนที่หน้าบ้านพี่กวางอีกครั้ง แต่โทรหากี่ครั้งเขาก็ไม่รับสายด้วยความเซ็งผมก็เลยลองเล่น Facebook ทำให้รู้ว่าพี่โดแม่งซัด 3-0 มองแมวแล้วมันก็เพลินดี ฟักกำลังอารมณ์ดีแท้ๆเพราะแบตมือถือใกล้หมดผมเลยตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้ง ผมเดินไปเรื่อยจนได้พบความจริงที่ว่า เชี่ยขอนแก่นแม่งเมืองอาร์ตวะ ผมเริ่มออกเดินทางเพื่อหาที่หลบภัย และนี่คือเส้นทางที่ผมเลือกเดิน ไกลชิบหาย แต่ใจสู้
โอ้ยเธอใครเดินข้ามถนนน่ะ
อย่าไปมองมันเลยเธอมันคนบ้าพวกอยู่ในรถแม่งคงนินทากูประมาณนี้สินะ เฮลเยในที่สุดกูก็ถึงเป้าหมาย มีแสงลำไรมาอย่างกับสวรรค์ ผมอัพรูปลง Facebook ด้วยความเหนื่อยล้าเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าผมนอนที่ร้านเน็ต แล้วก็มีเด็กที่ไหนก็ไม่รู้แม่งมาเม้นตอนแรกก็กะว่าจะไม่ตอบเพราะแม่งเหนื่อยชิบหายแต่พอดูรูปโปรไฟล์มันเท่านั้นแหละ เฮ้ยใจเย็นไอ้น้องเดี๋ยวพี่ตอบตอนนี้ละ ตอนนี้เวลาเกือบเที่ยงในที่สุดพี่กวางก็มารับสักที นั่นเล็งกูอีก
ถ่ายอะไร
เป็นไงนอนดีว่าโฮสเทล
โอ้ถ้าพี่เห็นวิดีโอที่ผมถ่ายตั้งแต่ผมถึงมาพี่จะรู้สึกว่าโอ้ยบักนี่ชีวิตแม่งสุดๆแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงตอนไหนนี่หมายถึงว่ามาถึงนี่ยังไง
ตี 5บข3บขส3
อ่า
เสร็จปุ๊บนั่งแท็กซี่ไปบ้านพี่
ฮะ
หาอะไรล่ะก็พี่ไม่รับสาย
เสร็จปุ๊บแม่งเอ้ยทำอะไรดีว่าวนไปวนมา กินข้าว
อ่า
แล้วรออยู่ตอนนั้นถึงประมาณ6 โมงนิดๆใช่แล้วเดินมานี่
อย่าว่าเดินมา
ผมบอกแล้ว
เอางี้ เดี๋ยวกูเรียกดูดีเป็นการปลอบใจ
นี่คือดูดีร้านบะหมี่โคตรแซ่บที่สุดในมข.
มันแซ่บจริง
นี่เลี้ยงกูแล้วมากินเองเนี่ย
สุดๆแล้วในชีวิต
ชื่อร้านดูดีโคตรแซ่บ
ดูดีดูดี
คุณดูเท้าผมดิ เดินแม่งจนเส้นเลือดปูดหมดแล้วเนี่ย เฮ้อสวรรค์ โมเมนต์นี้แม่งโคตรสงบ เดี๋ยว กูตื่นมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
งานแต่งกันไง
เอ้า งานแต่งใครนี่
งานแต่งพี่สาวหนูเอง
เอา
เออ กูพางมาเองแหละมาเที่ยวไง เออ
แล้วพรุ่งนี้ผมมีภาคด้วย
เอาเลื่อนดิโห
แม่งเอ้ยจากขอนแก่นเหงาๆตื่นมาอีกทีสัตว์อยู่เขาค้อ แต่ไม่เป็นไรสักกลินเขามีแผนสองเสมอ
อะไร
ไอเฮียสักกลินมึงพูดอะไรออกไปเนี่ย นอนกลางน้ำเลยกู ดูดิ กว่าจะเข้าที่พักได้ หมานี่แทบก้าวไม่ออก
มึงโยกแพดิ
ผมมารู้ตัวอีกทีว่าตัวเองนั้นอยู่งานแต่งของเพชร ซึ่งเป็นฝาแฝดกับคนชื่อพลอยแฟนของพี่กวาง และพ่อหนุ่มนี่ก็ชื่อดีเป็นเจ้าบ่าว และน้องพลอยนี่แม่งโหดมาก เคยทุบรถอาจารย์ด้วย
ทำไมอาจารย์ทำไมต้องไปทุบรถด้วยอาจารย์จอดรถขวางหน้าบ้านเนี่ย
ก็จะโดดยางกับเพื่อนแล้วมาจอดทางตรงนั้นอะโดดยางไม่ได้
จริงไหม
ตอนปไหนนี่
ป.6
ทำอะไรใส่อาจารย์ชูอัตลักษณ์แบบ Hunger Game ขึ้นมา
Yes sir
เอ้ยไม่ใช่แบบนี้
เอาใหม่ Hell yeah
เอาอีกรอบ เดี๋ยวไปอัดใส่เสียง
Oh my god
ฉากกำลังวิ่งอาจารย์ด่าอะไรกูไม่รู้หรือทำอะไรสักอย่าง
วิ่งหนีใช่ไหม วิ่งหนี
วิ่งหนีแล้วใส่อาจารย์เหรอ
หยุดหยุดแล้วหยุดแล้ว
นี่มันฉากวิ่งไล่ในเรื่องคนเล็กมาเทวดาชัดๆ อ่ะ มาดูฝั่งเจ้าสาวกันบ้าง เนี่ยอาการตอนโดนเจ้าบ่าวบอกรัก
พี่ฟังดีทำอะไร
รักเพชรนะ
ดีมันตะโกน
ได้ยินไหมเพชร ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
เดี๋ยว มึงจะเขินกับเขาทำไมเนี่ย
คือพูดด้วยกันสองคนอะไม่เท่าไหร่ แต่พูดให้คนอื่นฟังแล้วตะโกนอย่างเงี้ยมันแบบ ใครก็เขินแต่ฉันไม่เขินหรอก
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ ดูภาพบรรยากาศงานแต่งสวยๆหน่อยแล้วกัน
ให้กับ น้องๆตัวเล็กๆของเราด้วยนะคะ วันนี้มีน้องเบคอน น้องปลาวานน้องปลาโลมานะคะ และก็น้องปาล์มค่ะ มาเดินนำเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าสู่เรือนพิธีของเรานั่นเองค่ะ
เฮ้ยก็ประมาณนี้แหละที่ผมมาเที่ยว ไปขอนแก่นอยู่ดีก็โผล่เขาค้อ ก็ฝากบรรยากาศสวยๆมาให้ดูแล้วกัน แม่งนี่มัน feel เรื่องฟรีแลนซ์ชัดๆ
ชีวิตจริงๆไป วางไว้ข้างทาง
พอแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เริ่มบอกไอหมาตัวเนี้ยชื่อหมูตุ๋นความสามารถคือสามารถวิดพื้นพร้อมกับทำหน้าเศร้าได้
ไอ้ดิโทษท่าไม่ตาย Hell yeah วิดพื้นดิ ผมว่าแม่ง คลิปนี้ต้องห้ามเปิดเผย ไม่งั้นแม่งเจอชาว Facebook ถล่ม
2 3
3
4
4
5
มีด้านหลัง
6 7 8
มันด่าพ่อได้มันด่าแล้วตอนเนี้ย
9 9 9 9
ทำไมมันหอบตลอดเลยวะ
มันไม่ได้หอบ มันหายใจจมูกมันสั้นไง
อ๋อเหรอ
มันก็ อย่างนี้ตลอดเวลา